สุดยอดครับผม มาครับผม วันนี้เรามากู้เบ็ดในป่ากันนะครับ ก็เมื่อวานที่ผมมาส่งแม่บ้านก็ตกปลาผมก็เกี่ยวเบ็ดทิ้งไว้ในป่าเดี๋ยวเราลองไปลุ้นกันว่าจะหมานหรือเปล่าวันนี้ ไปครับ โอ้ปลาเนี่ย อุ้ยดำเพื่อมเลย ดูหรือเปล่าไม่รู้หรือชนไม่รู้นะ อุ้ยเบลอเลย นี่เงาดำๆนี่นะ เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห จ้องปลากดอยู่อะ ดูหรือชน
นี่นะคะ โอ้โห
อุ้ยดู จ้องปลากด <laughs> มาแล้วนะครับโดนแล้ว โอ้ยปลากดไส้ใหญ่ โอ้โหตะกี้ลอยลำมาเลย
โอ้โห ตัวดำเนี่ยมันแหละ
มองในกล้องเห็นไหม
ไม่เห็นเห็นอยู่
นี่ครับผม มาแล้วนะครับ โอ้ไซสวย สุดยอดครับผม โอ้โห นี่ต้องใส่ถุงอ้วนดีกว่ามั้ย แม่เสียดายนะครับเมื่อกี้ถ้ายังมีเหยื่ออยู่อาจจะโดนชะโดนะครับ ตัวก็
ตัวเบ้อเริ่มเลยอะ
เบลอเลย ดูว่ารอยกัดไป
มีไหม
มันมีรอยแผลนี่ไง นี่รอยกัด
โอ้โห ยัง
โอ้ยมีครับ โอ้โห นี่ มาดูครับ โอ้ยด้วย เนี่ยโอ้โหปลากดไซส์ใหญ่
อุ้ย
จะดูเหลือแค่เนี้ย โอ้ยโหดร้ายอ่ะ
ไหน โอ้โห
รู้สึกเหมือนไม้นี่ต้องเอาเบ็ดชะโดมาใส่แล้วนะครับ ด้วย โอ้โห ไฟงามเลยดู สุดยอดครับ <laughs> นี่ครับผม 7-8 ตานะครับได้มา2ตัว เอ๊ะตัวครึ่ง
<laughs> ตัวใหญ่ด้วย
<laughs> นี่ครับผม ก็พอได้กับข้าวอยู่ครับ